รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เสนอ บันทึกเมืองไทย
จะดีแค่ไหน ถ้าผืนแผ่นดินไทยเต็มไปด้วยรอยยิ้มของคนไทย กระทรวงมหาดไทย สร้างรายได้ สร้างอาชีพ สร้างความมั่นคง สร้างความปลอดภัย เพราะกระทรวงมหาดไทยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง กระทรวงมหาดไทยเคียงข้างประชาชน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะจะดีมากแค่ไหนถ้าทุกตารางนิ้วของผืนแผ่นดินไทยเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขที่ยั่งยืนของคนไทยทั่วประเทศบันทึกเมืองไทยวันนี้นะคะ เราจะออกไปเดินทางตามหาความสุขของคนไทยนะคะ เพื่อบันทึกเรื่องราวความสุขของพวกเขากันค่ะ วันนี้เรามีพ่อเมืองถึงสองท่านด้วยกันนะคะ ที่จะมาร่วมเปิดบันทึกเมืองไทยไปกับเราค่ะ เราก็ได้มานั่งอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีค่ะ ท่านสุจินต์ชัยชุมศักดิ์นะคะ ในฐานะที่ท่านผู้ว่านะคะเป็นพ่อเมือง
ครับ
ของจังหวัดนนทบุรี ท่านผู้ว่ามีแนวทางในเรื่องการบูรณาการในในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ส่งเสริมสนับสนุนในการทำงานร่วมกัน รับฟังปัญหาร่วมกัน ให้กลมกลืนกับสภาพภูมิประเทศ ด้านตะวันตกของฝั่งแม่น้ำเนี่ยยังมีวิถีเหมือนชุมชน
แล้วอย่างชุมชนที่ท่านผู้ว่าพูดถึงนะคะเขาได้มีโครงการอะไรแบบว่าเออมานำเสนอให้ท่านผู้ว่าเสร็จแล้วผู้ว่าก็ลงไปสนับสนุนเขาแบบนี้ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยให้เขาไปคุยกันในกลุ่ม กลุ่มที่เขาเป็นเครือข่ายของการท่องเที่ยว
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยหารือกัน คือเริ่มจากข้างล่างขึ้นมาเขาเพราะนั้นเขาจะมองเห็นปัญหาอะไรที่เกิดจากเขาเอง
ค่ะ
ความแข็งแรงที่เกิดจากเขามันจะยั่งยืน อะไรที่คิดแทนมันจะอยู่ในแค่ยุคที่เราอยู่
อย่างเช่นที่ปากเกร็ดกับไทรน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตรงนั้นก็มีคนมารวมตัวกันช่วยกันบูรณาการกันอย่างนี้ใช่ไหมคะผู้ว่าคะ
ครับสิ่งที่เราจะไปเคลื่อนที่เขาว่าอย่างอย่างแถบเนี้ย
ค่ะ
ก็คือการเสริมความแข็งแรงของผลิตภัณฑ์เอาสิ่งที่เขามีแล้วมาเจียระไนก็ใช้วิถีทางน้ำนั่งเรือไปคงเอกลักษณ์ต่างๆเหล่านี้
อืม ใช่ค่ะไทรน้อยค่ะ
ไทรน้อยเนี่ย เราจะมีวัดวัดไทรใหญ่ตลาดน้ำวิถีทางน้ำเป็นเอกลักษณ์เป็นความโดดเด่นของนนทบุรีระยะทางที่ไม่ไกลเกินไปนักท่องเที่ยวจะตื่นเต้นในครึ่งชั่วโมงแรก
<laughs> ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะหลับเพราะนั้นก็
<laughs> ค่ะ
จะต้องมีสต็อปเป็นจุดๆพืชผักปลอดสารพิษผลไม้แต่ไทรน้อยไม่ใช่พื้นที่ทุเรียนนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะหนูกำลังจะถามพอดีเลยว่าทุเรียนเนี่ยไปที่ไหนดีคะวันนี้บ่นอยากกินทุเรียนนะว่าคะ
<laughs> ทุเรียนเขตที่ติดติดแม่น้ำด้านบางบัวทองบางใหญ่อะไรด้านนี้มาก็สบายสบายชิวๆชุมชนก็
อ๋อ
รวมกลุ่มกันดีรักใคร่สามัคคี
ค่ะ
ทำงานเป็นทีม
แบบนี้มีผลสัมฤทธิ์ตามที่ตั้งใจไว้ไหมคะผู้ว่า
ก็ต่อยอดกันมาปรับนิดนึงตรงที่เป็น New Normal มันไม่ได้ช็อตแค่ประเทศไทย
ค่ะ
มันช็อตไปทั่วโลกก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลขอบคุณทางกระทรวงมหาดไทยที่เป็นผู้ถ่ายทอดนโยบายรัฐบาลมาสู่เราทำให้การต่อสู้ตรงนี้เกิดความสำเร็จ
ความเป็นคนมหาดไทยที่อยู่เคียงข้างประชาชนท่านว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ภูมิใจนะครับโควิดเนี่ยทุกคนเหนื่อยเราทำงานเต็มที่เรามีกิจกรรมร่วมสามสี่สิบ
ค่ะ
สามสิบกว่ากิจกรรม
อืม
ที่ทางกระทรวงสั่งมาทุกวันมีอะไรที่ต้องทำ
ค่ะ ค่ะ
กับที่เราต้องปรับไป
อืม
ถามว่าภูมิใจไหมก็ภูมิใจถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้วันนี้เราประสบความสำเร็จเราได้มีโอกาสช่วยพี่น้องประชาชนทำให้บ้านเมืองสำเร็จเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมกับส่วนราชการของเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมบอกข้าราชการทุกวันว่าเหนื่อยแต่เรามีเงินเดือนนะ
อืม
เอกชนเขาเหนื่อยแล้วเขาเสียหายเพราะนั้นวันนี้เรื่องของงานของการบริการเราอย่าละทิ้งเราต้องทำให้ดีที่สุด
ค่ะใช่ ได้รับความรู้จากท่านสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีกันแล้วนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดไหนกันต่อพักกันสักครู่ค่ะ
จะดีแค่ไหน ถ้าผืนแผ่นดินไทยเต็มไปด้วยรอยยิ้มของคนไทย กระทรวงมหาดไทย สร้างรายได้ สร้างอาชีพ สร้างความมั่นคง สร้างความปลอดภัย เพราะกระทรวงมหาดไทยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง กระทรวงมหาดไทยเคียงข้างประชาชน
บันทึกเมืองไทยของเราค่ะได้มาพบกับท่านจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะเราก็จะมาพูดคุยกับท่านนะคะถึงเรื่องของโครงการจังหวัดสะอาดค่ะสวยงามท่านว่ามีแนวทางยังไงบ้างในเรื่องของการนี้คะ
บูรณาการคนนะครับบูรณาการประชาชนนะครับหน่วยงานรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อที่จะให้ทำงานกันได้อย่างกลมกลืนถ้าเรามีความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับองค์กรหรือสถาบันหลักในในพื้นที่ในหมู่บ้านนะครับเราก็จะง่ายต่อการทำงานบางกลุ่มแข็งนะครับบางกลุ่มก็อ่อนนะเลือกดูเลือกเลือกใช้รู้ในในหมู่บ้านก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นพระนะครับ
อืม ค่ะ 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 อืม
ท่านเจ้าอาวาสราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นที่สำคัญก็คือแขนขาของอำเภอนั้นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองในพื้นที่
อืม ค่ะ หนองไม้แก่นอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็รวมตัวกันอย่างเข้มแข็งมากเลย
ใช่ครับ
อันนั้นผู้ว่าได้เข้าไปมีส่วนร่วมสนับสนุนยังไงบ้างคะ
นะครับ ผมก็เรียนด้วยความภาคภูมิใจว่าไม่ได้เข้าไปมีส่วนอะไรกับเขามากมายเพราะว่าเราดูแล้วเนี่ยพอเขามีความเข้มแข็งมันทำอะไรได้ทุกอย่างของความสะอาดในเรื่องของปัญหาขยะ
<chuckles> ค่ะ
ปัญหามลภาวะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับรวมทั้งการดูแลซึ่งกันและกันพระครูกาญจนธรรมชัยนะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดดูแล นอกเหนือจากในเรื่องของศาสนาในเรื่องของบ้านเมืองเนี่ยท่านเป็นแกนนำอะไรหลายๆเรื่องไม่จำเป็นที่ว่าเรื่องไหนเรื่องไหนแล้วทางผู้ว่าทางราชการจะต้องเข้าไปมีบทบาทผมกลับมองมองว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ถ้าเราไปมีบทบาทมากเนี่ยแสดงว่าเรื่องนั้นยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เรื่องที่ประสบความสำเร็จจะต้องเป็นเรื่องที่เกิดจากพี่น้องประชาชนได้ร่วมมือร่วมใจกันครับ
ในฐานะที่ท่านผู้ว่านะคะ เป็นกลไกหลักของกระทรวงมหาดไทยนะคะ อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ แทบจะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรี เป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้านเลยก็ว่าได้ ท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ
กระทรวงมหาดไทยนั้นเป็นกระทรวงแห่งการบูรณาการนะครับ
ค่ะ
บูรณาการทั้งในเรื่องของ รัฐศาสตร์นิติศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์ จริยศาสตร์รวมทั้งบูรณาการคนองค์กรอะไรต่างๆในพื้นที่เพราะฉะนั้นการทำงานตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องมีความ เข้าใจในบริบทของสังคมทั้งหมดเป็นความภาคภูมิใจว่าในจังหวัดกาญจนบุรีของเรานะครับก็เราได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนั้นผมไม่ได้ คิดว่าเราจะต้องเหน็ดเหนื่อยเราจะต้อง
อืม อืม
เอางบประมาณไปทุ่มไปใส่แล้วก็ให้มันเกิดผลในเชิงเป็นรูปธรรมขึ้นมาในช่วงเวลาอันสั้นเกิดจากก้นบึ้งของความร่วมมือของพี่น้องประชาชนเองครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ซึ่งวิกฤตที่เกิดขึ้นทำให้เราเห็นการแบ่งปันกันเยอะมากนะคะ ก็ร่วมภาคภูมิใจนะคะ ไปกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ท่านจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ ในฐานะที่ท่านเป็นคนของกระทรวงมหาดไทย แล้วทำให้จังหวัดกาญจนบุรีของเรานะคะ อยู่กันได้อย่างมีความสุข วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ประชาชนอยู่ที่ไหน เราจะเห็นทุกกลไกของกระทรวงมหาดไทยอยู่ที่นั่นค่ะ พรุ่งนี้นะคะเราจะกลับมาติดตามบันทึกเมืองไทยกันต่อไปนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเก็บภาพความประทับใจของคนไทยด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
จะดีแค่ไหน ถ้าผืนแผ่นดินไทยเต็มไปด้วยรอยยิ้มของคนไทย กระทรวงมหาดไทย สร้างรายได้ สร้างอาชีพ สร้างความมั่นคง สร้างความปลอดภัย เพราะกระทรวงมหาดไทยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง กระทรวงมหาดไทยเคียงข้างประชาชน
Firang Studio. Save energy, save the world.